นักรบดำนรกเดือดในดงดิบ ตอนที่2จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จักยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระ ปฏิมา เมื่อท่านผู้ฟังได้รู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลัง ในแผนยุทธการยุทธชัย3นักรบดำนรกเดือดในดงดิบจากตอนที่1แล้ว ผมจะพาท่านผู้ฟังย่ำเท้าเดินทางไปที่ค่ายทหารพรานปักธงชัยเพื่อรับทราบภารกิจตามแผนยุทธการยุทธชัย3ขั้นตอนแรก ส่วนกำลังรบชค513ค่ายปักธงชัยได้แบ่งกำลังพลออกเป็น4ส่วนคุมพื้นที่ป่าดงดิบไว้4ด้าน4ทิศทาง คือด้านทิศเหนือด้านทิศใต้ ด้านทิศตะวันออก และทางด้านทิศตะวันตก กำลังพลส่วนแรกเคลื่อนกำลังไปที่ป่าภูเขาอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา มีกำลังพลทหารพรานจู่โจมจำนวน7กองร้อย และ1ฐานยิงสนับสนุนขึ้นการบังคับบัญชากับหน่วยเฉพาะกิจพิทักษ์ ส่วนแยกที่15กำลังพลส่วนที่2ให้เคลื่อนกำลังในลักษณะจรยุทธ์เข้าไปโจมตีผกค.ในป่าดงดิบด้านทิศตะวันตกของอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา มีกำลังพลทหารพรานจู่โจมเข้าร่วมปฏิบัติการ จำนวน6กองร้อย1ฐานยิงสนับสนุน ขึ้นการบังคับบัญชากับหน่วยเฉพาะกิจสุริยา ส่วนแยกที่14กำลังพลส่วนที่3ให้เคลื่อนกำลังไปคุมพื้นที่เชิงเขาด้านตอนใต้อำเภอวัฒนานคร อำเภอสระแก้วอำเภอกบินบุรีกิ่งอำเภอนาดีอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี มีกำลังพลเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจจำนวน3กองร้อย1ฐานยิงสนับสนุน ขึ้นการบังคับบัญชากับหน่วยเฉพาะกิจธงชัย ส่วนแยกที่13กำลังพลส่วนที่4ให้เคลื่อนกำลังเข้าไปทางด้านทิศตะวันตกคือเทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้าคุมพื้นที่ตั้งแต่บ้านคลองเดือบ้านคลองมะนาว บ้านเลือดไทย บ้านหนองจอกบ้านโป่งตะลองบ้านคลองดินดำบ้านหนองคุ้มบ้านหนองอีซ่อม อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา บ้านวังหมี บ้านท่าวังไซ บ้านคลองสะท้อน บ้านคลองปากั้น บ้านโคกสะอาด บ้านบุเจ้าคุณ บ้านยุบอีปูน บ้านคลองทราย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีกำลังพลทหารพรานจู่โจมเข้าร่วมปฏิบัติการจำนวน 5 กองร้อย 1 ฐานยิงสนับสนุน โดยขึ้นการบังคับบัญชากับหน่วยเฉพาะกิจยงยุทธส่วนแยกที่ 11 เมื่อประชุมวางแผนด้านกำลังพลลงตัว ผู้บังคับกองร้อยแต่ละหน่วยแต่ละกองร้อย จะต้องไปแจ้งให้กำลังพล ในการบังคับบัญชาทราบถึงแผนปฏิบัติการต่างๆที่ต้องปฏิบัติการร่วมกันต่อจากนั้นกำลังพลทหารพรานที่เกี่ยวข้องทางด้านยุทธการ ก็จะเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหาร เมื่อกำลังพลทุกนายพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ในการล่าสังหารพร้อมเสบียงอาหารพร้อม กองกำลังทหารพรานเดนตายจากค่ายปักธงชัยทั้ง4หน่วยเฉพาะกิจจึงรอเพียงคำสั่งให้เคลื่อนพลเท่านั้น เวลา 8 นาฬิกา วันที่ 15 กรกฎาคม 2525 สนามกีฬาหน้ากองบัญชาการส่วนกำลังรบชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ค่ายปักธงชัย คลาคล่ำไปด้วยกำลังพลคนในเครื่องแบบสีดำหรือนักรบรับจ้างหลายร้อยนาย เสียงเพลงม้าฐานพรานดังกระหึ่มทั่วหุบเขาภูหลวงเพื่อปลุกเร้าให้กำลังพลทหารพรานให้ฮึกเหิมพร้อมที่จะบุกเข้าประหัตประหารกับหมู่ไพลี ที่คิดยื้อแย่งแผ่นดินไทยฮอที่หน่วยเหนือนำมาสนับสนุนการรบในยุทธการยุทธชัย3ครั้งนั้นจอดสงบนิ่งอย่างสง่างามอยู่ในใจกลางสนามกีฬาหน้าส่วนกำลังรบ ภายในตัวเครื่องมีนักบิน1นายผู้ช่วยนักบิน1นายพลยิงปืนกลและผู้ช่วยพลยิงและช่างเครื่องจำนวน3นาย นอกจากฮอทั้ง3ลำที่หน่วยเหนือนำมาสนับสนุนการรบในสมรภูมินี้แล้ว ภาพที่เหล่าเดนตายนักรบชุดดำได้พบเห็นอีกคือ สุนัขสงครามจำนวน5ตัวซึ่งสุนัขสงครามทั้ง5ตัวนั้นเดินทางมาจากกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา และสุนัขทหารทั้ง5ตัวนั้นจะต้องร่วมเดินทางไปปฏิบัติภารกิจร่วมกับพวกเราทหารพรานในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ครับ พูดง่ายๆบอกตรงๆว่าแผนปฏิบัติการครั้งนั้นมีทั้งคนและสุนัขเข้าร่วมปฏิบัติการ เวลา 9 นาฬิกาคณะนายทหารระดับสูงของส่วนกำลังรบท่านพันเอกพิเศษวันชัยอัมพุนันท์พันเอกสาธรสุวรรณศรีพันเอกสมชายวิษณุวงศ์และนายทหารท่านอื่นๆ ครับผมต้องขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามได้ก้าวขึ้นแท่นพิธีหน้าเสาธงชาติแจ้งรายละเอียดและแผนปฏิบัติการเบื้องต้น ให้ฝ่ายทหารพรานได้รับทราบ ต่อจากนั้นก็เป็นการตรวจสภาพพร้อมรบเหมือนเช่นทุกครั้ง ทุกยุทธการที่ผ่านมา เวลา 9:39 น.ได้ฤกษ์เบิกฟ้าล่าสังหาร กำลังพลทหารพรานจู่โจมหน่วยกล้าตายทั้ง4หน่วยเฉพาะกิจก็เคลื่อนกำลังออกจากค่ายปักธงชัย กำลังพลส่วนที่1เคลื่อนที่เดินทางด้วยรถบัส ที่เช่าเหมาคันมาจากในเมืองนครราชสีมา มุ่งหน้าไปปิดล้อมแนวป่าบริเวณเทือกเขาใหญ่บ้านหมูสีบ้านไร่บ้านคลองเดือบ้านหนองจอกบ้านคลองดินดำบ้านเลือไทย อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา กำลังพลอีกส่วนหนึ่งเคลื่อนกำลังมุ่งหน้าไปที่เชิงเขาตอนใต้ด้านอำเภอกบินบุรีอำเภอนาดีอำเภอวัฒนานครอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี อีกส่วนหนึ่งเคลื่อนกำลังเข้าไปปิดล้อมแนวป่าทางด้านบ้านบุโป่งตำบลวัดโบสถ์อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา การปฏิบัติในครั้งนั้นเท่าที่ผมจำได้คือ กองกำลังทหารพรานค่ายปักธงชัยจะปิดล้อมแนวป่าเทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้าเขาไผ่เขาน้อยเขาดินเขาต่ำเขาน้ำสโตนเขาคำปาก้างหุบผิวห้วยลำแซะลำใสใหญ่ไว้ทุกทิศทาง นอกจากกองกำลังทหารพรานจู่โจมจากกองร้อยต่างๆซึ่งเคลื่อนที่ทางรถยนต์แล้วยังมีกำลังพลทหารพรานจู่โจมอีกส่วนหนึ่งเคลื่อนที่ทางฮอซึ่งกองกำลังส่วนนี้เป็นกองกำลังผสมจากกองร้อยต่างๆซึ่งค่ายปักธงชัยนำมาฝึกหลักสูตรหน่วยกล้าตายร่วมกัน จากนั้นก็ส่งขึ้นฮอบินเข้าพื้นที่ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวใดๆเพราะว่า พวกเขาได้ผ่านการฝึกหนักมาแล้วอย่างโชคโชนนั่นเอง การส่งกำลังทางฮอในครั้งนั้นเป้าหมายคือ ใจกลางป่าดงดิบรอยต่อของ3จังหวัด คือจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งในขณะนั้นกำลังพลทหารพรานกองทัพภาคที่1ค่ายเขากิ่วประจำการคุมพื้นที่อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว และทางหน่วยได้ประสานให้ทหารพรานค่ายเขากิ่วคุ้มกันฮอให้ก่อนที่ทหารพรานเขากิ่วจะถอนกำลังกลับที่ตั้งปล่อยให้ทหารพรานหน่วยจู่โจมจากค่ายปักธงชัยจัดการกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ให้สิ้นซากต่อไป ซึ่งการปฏิบัติการในเบื้องต้น ก็เป็นไปด้วยดีเพราะหน่วยทหารพรานที่อยู่ทางภาคพื้นดิน ได้วางกำลังคุ้มกันฮอไว้ทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นแนวป่าทางด้านทิศเหนือ แนวป่าทางด้านทิศใต้ แนวป่าทางด้านทิศตะวันออก และแนวป่าทางด้านทิศตะวันตก เมื่อการประสานงานระหว่างหน่วยในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย หอทั้งสามลำก็ยกตัวให้ลอยขึ้นจากภาคพื้นดิน ใจกลางค่ายทหารพรานปักธงชัย เชิดหน้าบินสูงขึ้นสูงขึ้น เมื่อไต่ระดับความสูงได้ที่ หอทั้งสามลำก็พาเหล่าทหารพรานหน่วยกล้าตาย บินมุ่งหน้าฝ่าขุนเขาและทะเลหมอก ไปยังจุดหมายปลายทางนั่นคือ ใจกลางป่าดงดิบรอยต่อของ3จังหวัด คือจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดนครราชสีมา เมื่อนักบินนำเครื่องบินไปถึงใจกลางป่าดงดิบ บริเวณคาดว่าจะเป็นจุดที่ต้องส่งกำลังทหารพรานหน่วยกล้าตายลง นักบินก็ใช้วิทยุสื่อสารประจำเครื่อง เรียกไปที่หน่วยทหารพรานภาคพื้นดิน พรานป่าจากอินทรีเปลี่ยน พรานป่าจากอินทรีเปลี่ยน ตอบอินทรีจากพรานป่าเปลี่ยน พรานป่าทำบ้านรับรองให้อินทรีบริเวณใดขอพิกัดด้วยเปลี่ยน พรานป่าทำบ้านหลังใหม่ให้อินทรีลงบริเวณด้านทิศใต้ของพรานป่า ให้สังเกตกลุ่มควันสีแดงที่พวยพุ่งขึ้นไปเหนือยอดไม้เปลี่ยน จากนั้นการติดต่อสื่อสารระหว่างนักบินกับพรานป่าก็ยุติลง อึดใจต่อมานักบินและกำลังพลทหารพรานหน่วยกล้าตายซึ่งอยู่บนฮอก็มองเห็นเปลวควันสีแดงเลือพวยพุ่งขึ้นจากแนวป่าดงดิบทางด้านทิศตะวันตกเฉียงไปทางตอนใต้ เมื่อมองเห็นดังนั้นนักบินก็นำฮอลำที่หนึ่งซึ่งมีนักรบรับจ้างในเสื้อผ้าเครื่องแบบสีดำเป็นผู้โดยสารลดเพดานบินลงเพื่อส่งกำลังพลทหารพรานหน่วยกล้าตายเข้าพื้นที่ โดยมีฮอลำที่2และลำที่3บินลาดตระเวนคุ้มกันให้ ในระหว่างที่ฮอลำแรกลดเพดานบินลงนักบินและกำลังพลหลายคน พยายามสอดสายสายตามองหาสนามฮอที่ฐานพรานหน่วยภาคพื้นดินด้านล่างทำไว้ให้ แต่มองหาอย่างไรก็มองไม่เห็นเพราะแนวป่าบริเวณที่นักบินนำเครื่องล่อนลงนั้นค่อนข้างเป็นป่าที่หนาทึบยากต่อการสังเกตการ แต่ในระหว่างที่นักบินลำที่หนึ่งกำลังสับสนอยู่นั้นจู่ๆมีเสียงวิทยุสื่อสารดังแทรกขึ้นมาอย่างร้อนรน อินทรีจากอินทรีวันเปลี่ยนอินทรีจากอินทรีวันเปลี่ยน ตอบอินทรีวันจากอินทรีเปลี่ยน ให้อินทรีนำเครื่องขึ้นเดี๋ยวนี้ให้อินทรีนำเครื่องขึ้นเดี๋ยวนี้ ยังไม่ทันที่ฮอลำที่หนึ่งจะเบนหัวนำเครื่องขึ้นบินตามคำสั่งของอินทรีวันมีเสียงปืนกลอากาศและปืนกลจานต่อสู้อากาศยานดังขึ้นจากแนวป่าทางด้านทิศตะวันตกอย่างสนั่นหวั่นไหว เฮ้ยไอ้น้องเตรียมตัวเว้ย ทหารพรานนักรบดำหลายคนตกตะลึงเนื้อตัวเย็นเฉียบขนหัวลุกชูชัน เพราะคำพูดที่หลุดออกจากปากของนักบินท่านนั้นไม่ได้บอกให้เหล่าทหารพรานยิงต่อสู้และห้ำหั่นกับพวกวายร้ายในป่าดงดิบแต่นักบินบอกให้เหล่าทหารเดนตายทั้ง12ชีวิตเตรียมตัวทิ้งฮอมรณะลำนั้น ไอ้เลวระยำเอ้ยพวกเราถูกหลอกมีเสียงหลุดออกจากปากของพลยิงบนเครื่อง พวกเราถูกหลอกยังไงวะเพื่อน นักรบรับจ้างชุดดำคนหนึ่งตะโกนถามพลยิงแข่งกับเสียงใบพัดของฮอที่ดังกระหึ่มอยู่ตลอดเวลา ก็เสียงที่นักบินติดต่อสื่อสารด้วยมันเป็นกลลวงของผีกินควาย พลยิงบนเครื่องตะโกนบอกเหล่านักรบดำด้วยเสียงดังคะเขาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกและตกใจจากนั้นพลยิงบนเครื่องก็เหนี่ยวไกปืนยิงกราดลงมายังด้านล่างบริเวณแนวป่าเป้าหมายคือร่างของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ แต่ลูกกระสุนปืนพลาดเป้าต่อจากนั้นก็มีเสียงปืนกลจานจากมือของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าภาคพื้นดินด้านล่างยิงสวนขึ้นมาที่ตัวเครื่องอย่างหนาแน่น ราว 20 นาทีผ่านพ้นไปความพยายามของนักบินลำที่หนึ่งก็เป็นผลเพราะนักบินสามารถนำฮอมรณะบินฝ่าลูกปืนของเวลายจากป่าดงดิบเขตงานอีสานใต้ออกไปได้เป็นผลสำเร็จแต่ฮอของฝ่ายเราก็ถูกยิงได้รับความเสียหาย บริเวณห้องเครื่องด้านหน้าหนึ่งลำนักบินไม่สามารถนำเครื่องบินบินต่อไปได้จำเป็นที่จะต้องนำเครื่องล่อนลงจอดฉุกเฉินยังแนวป่าจุดใดจุดหนึ่ง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนทำให้ทหารพรานหน่วยกล้าตายจากค่ายปักธงชัยหลายคน รู้สึกร้อนๆหนาวๆได้เช่นกันแม้ว่านักรบกล้าของฝ่ายเราจะผ่านเหตุการณ์เยี่ยงนี้มาแล้วหลายครั้งหลายหนก็ตาม แต่ก่อนที่จิตใจของนักรบเดนตายจากค่ายทหารพรานปักธงชัยที่อยู่บนหอจะกระเจิดกระเจิงไปมากกว่านั้น นักบินเดนตายจากกองทัพบกไทยก็ตัดสินใจนำเครื่องล่อนลงยังเนินเขาลูกหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดปะทะไปทางด้านทิศตะวันออกราว1 กิโลเมตรและก่อนที่ฮอลำดังกล่าวจะล่อนลงถึงพื้นดินด้านล่างทหารพรานนักรบดำจากค่ายปักธงชัยทั้ง12ชีวิตก็ตัดสินใจกระโดดลงจากตัวเครื่องเพื่อทำการคุ้มกันให้กับฮอและนักบินที่อยู่บนเครื่อง จากการปฏิบัติดังกล่าวทำให้นักบินนำฮอล่อนลงบนเนินเขาได้อย่างปลอดภัย และ30 นาทีต่อมาช่างเครื่องก็ทำการซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไข จนฮอลำดังกล่าวใช้การได้เป็นปกติจากนั้นนักบินก็ได้นำฮอขึ้นบินกลับไปยังกองบัญชาการค่ายรบปักธงชัย ส่วนทหารพรานหน่วยกล้าตายทั้ง12ชีวิตยังคงฝังกายและแฝงตัวอยู่ในป่าดงดิบเพื่อรอการมาของพวกเพื่อนๆในวันรุ่งขึ้น เวลา 9 นาฬิกาของวันต่อมาฝ่ายเราได้รับการติดต่อจากส่วนบก.ว่าหอจะนำกำลังพลส่วนที่เหลือเข้ามาสมทบในตอน 11 โมงเช้า ให้เราทำสนามหอไว้คอยท่าและคุ้มกันให้ด้วย เมื่อรับทราบคำสั่งเช่นนั้นนักรบกล้าผู้ฝากดวงชะตาไว้กับป่าเขาทั้ง 12 ชีวิตจึงตัดสินใจย่ำเท้ามุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ เพื่อค้นหาสถานที่ในการทำสนามฮอ พวกเราใช้เวลาในการค้นหาทำเลทองเพื่อทำสนามฮออยู่ 2 ชั่วโมงเต็มจึงได้พบกับเนินเขาลูกหนึ่งซึ่งเหมาะแก่การทำสนามฮอเป็นอย่างยิ่ง แต่ฝ่ายเราก็ต้องระวังตัวเป็นอย่างมากเพราะบริเวณเนินเขาลูกดังกล่าวมีร่องรอยการเคลื่อนไหวของมนุษย์มาก่อนแม้ว่าร่องรอยดังกล่าวมันจะผ่านพ้นมาหลายวันแล้วก็ตามที แต่ฝ่ายเราหลายคนก็มีความมั่นใจว่าพื้นที่ดังกล่าวจะต้องมีตัวตนของผู้ก่อการร้ายซ่อนอยู่อย่างแน่นอนแต่จะมีมากหรือน้อย ในขณะนั้นฝ่ายเราไม่สามารถรับรู้ได้แต่สิ่งที่ฝ่ายเรารับรู้และบอกได้คือเวลา 11 โมงเช้าของวันนี้หอจะนำกำลังทหารพรานหน่วยกล้าตายมาสมทบอีก 36 นายเมื่อรวมกับพวกเราที่มีอยู่แล้วนั่นหมายความว่าฝ่ายเราจะมีกำลังพลที่พร้อมรบอยู่ในมือมากถึง 48 นาย และกำลังพลทั้ง 48 นายนั้น สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในคราวเดียวกันไม่ว่าจะตั้งฐานปฏิบัติการแล้วนำกำลังออกลาดตระเวนต่อกรกับพวกผีกินควายหรือนำกำลังบุกเข้าโจมตีฐานที่ตั้ง ของผู้ก่อการร้ายฐานใดฐานหนึ่งก็ได้ เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พวกเรานำติดตัวมาในครั้งนั้นนับว่ามากพอที่จะห้ำหั่นกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้หลายวัน ในระหว่างที่พวกเราหลายคนกำลังคิดถึงชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในป่าดงดิบรอยต่อของกองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2มีเสียงฮอบินลัดฟ้า มาจากทางด้านทิศเหนือหลายลำ จากเสียงดังกล่าวนี้เองที่ทำให้พวกเราแหงนหน้าขึ้นไปมองที่บนท้องฟ้าทันที และภาพที่พวกเราทหารพรานเดนตายจากค่ายปักธงชัย ได้เห็นในขณะนั้นคือ หอของกองทัพบกจำนวน3ลำกำลังเหินฟ้ามุ่งหน้ามายังจุดที่พวกเราซุ่มซ่อนอยู่ จากนั้นอึดใจต่อมาก็มีการติดต่อสื่อสารลงมายังภาคพื้นดินบริเวณที่กองกำลังของฝ่ายเราเตรียมพร้อมรออยู่ ผ่านภัยจากอินทรีเปลี่ยนผ่านภัยจากอินทรีเปลี่ยน ตอบอินทรีจากผ่านภัยเปลี่ยน อินทรีต้องการทราบว่าบ้านหลังใหม่ของอินทรีพร้อมหรือไม่เปลี่ยน ผ่านภัยสร้างบ้านหลังใหม่ให้อินทรีอยู่ในทิศทาง9 นาฬิกาของอินทรีเปลี่ยน อินทรียังมองไม่เห็นรบกวนผ่านภัยส่งสัญญาณตามแผนหนึ่งแจ้งให้อินทรีทราบด้วยเปลี่ยน อินทรีโปรดทราบพรานไพรไม่สามารถใช้สัญญาณตามแผนหนึ่งได้เพราะผีกินควายกำลังเกาะติดไฟเราอยู่เปลี่ยน บัดซบแล้วกูจะรู้ได้อย่างไรว่าพรานไพรมุดหัวอยู่ซอกใดของแนวป่าเปลี่ยน อินทรีอย่าเพิ่งหงุดหงิดและงี่เง่าพรานไพรจะใช้แผนสองแจ้งพิกัดแทนให้อินทรีนำเครื่องบินวนกลับมาอีกครั้งแล้วจะมองเห็นบ้านหลังใหม่เปลี่ยน อินทรีรับทราบเลิกกัน จากนั้นการติดต่อสื่อสารระหว่างนักบินเจ้าของนามเรียกขานว่าอินทรีกับฝ่ายเราก็ยุติลงและสิ่งที่ทหารพรานหน่วยกล้าตายได้เห็นเป็นขวัญตาในยามใกล้เที่ยงของวันนั้นคือหอลำที่หนึ่งตีโค้งเอียงปีกวนกลับมายังจุดที่ฝ่ายเราซุ่มซ่อนอยู่ ซึ่งในขณะเดียวกันพวกเราคนหนึ่งกำลังใช้ผืนผ้าสี่เหลี่ยมสีแดงผูกมัดกับปลายไม้ไผ่ที่เตรียมมาจากนั้นก็ยกให้สูงขึ้นเหนือยอดไม้เพื่อให้นักบินมองเห็น วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง ของทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยนำมาใช้ในสนามรบอยู่บ่อยครั้งเพราะว่ามันเป็นวิธีการซึ่งปลอดภัยที่สุดในขณะนั้น และรับรองได้ว่าข้าศึกไม่สามารถมองเห็นได้จึงทำให้พวกเราทหารพรานปักธงชัยมีชีวิตรอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้งทุกสมรภูมิ และการปฏิบัติของฝ่ายเราในครั้งนี้ก็ได้ผลดีเป็นอย่างยิ่งเพราะนักบินสามารถมองเห็นสัญญาณจากผืนผ้าสี่เหลี่ยมสีแดง ที่ฝ่ายเราจัดทำขึ้นได้อย่างชัดเจนจากนั้นภาพที่นักรบดำจากค่ายปักธงชัยทั้งหมดมองเห็นคือนักบินในตายจากกองทัพภาคที่2บังคับเครื่องร่อนลงอย่างช้าๆโดยมีฮอลำที่2และลำที่3บินวนคุ้มกันให้เหมือนเดิม แต่ในขณะที่ฮอลำที่2และลำที่3กำลังบินวนอ้อมไปทางด้านทิศตะวันออกฮอ1ใน2ลำได้ตรวจพบกลุ่มคนจำนวนหนึ่งพร้อมอาวุธสงคราม กำลังเคลื่อนที่วิ่งลัดเลาะไปตามแนวป่าดงดิบมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่ฮอลำที่1กำลังทิ้งตัวดิ่งลง เมื่อนักบินลำที่2มองเห็นเช่นนั้นจึงใช้วิทยุสื่อสารที่มีอยู่เรียกลงมายังฮอลำแรกที่กำลังล่อนลง อินทรีจากพญาเยวอินทรีจากพญาเยวเปลี่ยน ต่อพญาเยวจากอินทรีเปลี่ยน อินทรีมีเรื่องด่วนเรื่องใดแจ้งให้เราทราบเปลี่ยน ให้อินทรีถอนตัวจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุดพญาเยวตรวจพบผีกินควายพร้อมอาวุธครบมือกำลังเคลื่อนที่มาจากทิศทาง 18 นาฬิกาของท่านเปลี่ยน อินทรีรับทราบขอเวลาไม่เกิน5 นาทีเราจะเหินฟ้าบินออกจากป่านรกแห่งนี้เปลี่ยน จากนั้นนักบินในตายของกองทัพบกไทยก็แจ้งให้ทหารพรานที่อยู่บนเครื่องได้ทราบถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และบอกให้ทหารพรานทั้ง 12 นายโรยตัวลงจากฮอเพื่อหนีตาย และอึดใจต่อมานักรบดำที่อยู่บนฮอก็โรยตัวลงจากเครื่องอย่างรวดเร็วเมื่อกำลังพลคนสุดท้ายโรยตัวลงจากฮอได้เป็นผลสำเร็จมีเสียงปืนกลอากาศดังสถานขึ้นมาจากแนวป่าทางด้านทิศตะวันออกนับร้อยนัดจากการยิงด้วยปืนหลายกระบอกหลายชนิด จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ